สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับ teekew tv นะวันนี้ อยู่กันในเกมนะครับนะวันนี้นะครับเราจะมา แจกสอนลง mod นะครับ มาเป็น mod อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มานะครับ mod นี้คือ นี่นะครับจะเกี่ยวกับพวกไฟนะครับ เดี๋ยวเรา ปรับให้เป็นตอนมืดก่อนนะครับ ทำ ใน นี่ นี่ครับคือของที่มันจะทำให้เรานะครับมีแสงสว่าง นะครับอันแรกก็ torch นี่ พอเราถือแล้วนะครับ มันจะมีแสงนะครับเนี่ย แต่มันจะมาใส่โล่ไม่ได้นะครับเนี่ยตรงรูปโล่ นี่ มันจะให้แสงนะครับ มันคือ mod แสงนะครับ ต่อไปก็ เกียง ลานทึก แต่พอวางมันจะสว่างกว่าถือนะครับ เนี่ย ไปดูอันต่อไปกัน ลาวานะครับ นี่ลาวาโอ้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 ไม่ไม่พระเจ้าพระเจ้า อ่ะยังชั่วนะครับลาวาหายไปแล้ว อุ้ย นี่ลาวา เหมาะสำหรับการไปถ้ำมากเลยนะครับ นี่ แมกมา มาบล็อกนะครับแสงมันก็จะน้อยๆหน่อยนะครับเนี่ย พอวางนะครับโอ้โหไม่ให้แสงอะไรเลย ถือดีกว่านะครับเนี่ย มีแสงอยู่นิดนึง แต่นี้ไม่มีอะไรเลย นะครับ ต่อไป แคมป์นะครับแคมป์ไฟ มีแสงด้วย ลองวางนะครับ วางก็ แสงเยอะกว่าถือนะครับ จะดีมากเลยนะครับ ต่อไปก็ glowstone ครับ มีแสงเหมือนกัน อืม ต่อไปครับ glowstone นะครับเมื่อกี้เป็น glowstone เศษนะครับเอามาครับ นี่ มันสว่างมากเลยครับ สว่างมาก เนี่ย มันเต็มเลยนะครับ ต่อไปก็ sea lantern เหรอ อืม พอถือนะครับ อ้าวแสงหาย แสงหายเฉยเลยครับ น่าจะเป็นบางนะครับตอนแรกอันนี้ไง ได้แล้วครับ นี่ Enter ต่อไปครับ B Beacon เหรอ ไม้หมดเลย หมดแล้วนะครับผม Beacon สว่างมาก สว่างมากเลยนะครับ ต่อไปก็ เบสรถ วางไม่ได้นะครับแต่มันก็สว่างนะ ต่อไปนะครับใน blaze powder เอาไว้ อืมเขาเรียกว่าอะไร ไว้ไปทำยานะครับเนี่ย จะเช้าแล้วปิดก่อน ต่อไปนะครับแมกมาครีม นี่ สว่างเหมือนกันต่อไปก็ redstone torch นะครับมันจะแบบ สว่างนิดเดียวนะครับเนี่ย นิดเดียว ตัวตกใจหมดเลย วันนี้นะครับเหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดมาก เพราะบางครั้งเราต้องไปลงเหมืองเผื่อเราหลงนะครับเราก็ใช้พวกเนี้ย ใช้ mod นี้นะครับเพิ่มแสงสว่าง นี่อันนี้ก็บล็อก redstone ต่อไปเป็น jack-o'-lantern หรือ ฟักทองไฟนะครับ วางแล้วสว่างกว่าตั้งเยอะ ถือแล้วมันก็นิดเดียวอยู่นะ อันนี้ครับ นี่ อะไรอะ shroom light เหรอ นี่ครับทุกคนมันแบบสว่างมาก โอ้ย สว่างมากครับ ก็ lava bucket อ่า bug นะครับ เป็น bug นะครับเนี่ย มัน bug ครับทุกคน นี่ครับเนี่ยได้แล้ว lava bucket อืม เดี๋ยวเราไปดูวิธีสอนโหลดกันเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้ครับก็เข้ามาในที่โหลด mod แล้วนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเลย นี่ครับคือของที่มันใช้ได้ครับ มีตั้งเยอะนะแต่ผม จะให้ดูไม่กี่อย่างเองนะครับเนี่ย เลื่อนลงไป นี่ครับ ก็จะเจอคำว่า Red Light Revithen Latte นะครับ นี่ครับ กดตามลูกศรบอกเลยนะครับ นี่ครับ แล้วกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ รอนะครับ ตอนนี้ครับก็โหลดเสร็จแล้วกด ตามลูกศรบอกเลยนะครับ Get download แล้วกด Red Light อันนี้ครับ นี่ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับแล้วกดเปิดไปเลยนะครับ กด Minecraft นะครับ นี่ครับทุกคนก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย ที่มันเขียนว่า fail นะครับ ของคนอื่นจะเป็น secret นะครับผม โหลดมาแล้วนะครับก็กด play beta เอ้ย กด play เฉยๆแล้วครับ ผมใช้เชฟ beta กดไปเลย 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 หมดปิ้นหมดปิ้น ส่วนในตรงนี้ครับเนี่ย experiment เนี่ยครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ มาตรง b h Pack นะครับ นี่ นี่ครับ ถือท็อต เป็นรูปแบบถือท็อตเลยนะครับ คลอนกดคลอนนะครับ กด สร้างแมปเรานะครับ ก็รอไปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็มาหยิบของกันเลย แต่ผมรับชอบอันนี้ครับเนี่ย ชอบรุมไรนะครับ กลับไปตอนกลางคืนก่อน นี่ครับกลางคืน ฮึบ อ่ะ นี่ นี่ครับมันแบบสว่างนะครับ สว่างมาก พอวางก็ คือมันสว่างมากครับ
ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ทั้งหมดให้เลยครับขอบคุณครับ